ไม่ไป ไม่เอาไม่ ช็อตวัดใจอีกแล้วอะ เช็ดมือก่อน เราจะไปให้ถึง อึด เอ้ยถึงใช่ไหม ถึงแหละ เอาล่ะมันลุ้นดีกว่าว่าเลยหรือเปล่า ถึงใช่ปะไม่ถึงไม่ถึงเหรอ Oh my goodness เอาล่ะ
A few moments later.
หรือจริงๆเราก็แค่วิ่งไปตรงนู้นกระโดดวิ่งไปทางนู้นแล้วก็กระโดดไป เขาวงกต วิ่งเขาวงกตประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ ไต่ไข่แล้วก็ไปขี่เต่าแล้วก็ไปแอตลาส โดดเตียงเถอะ ฮ่า ฮ่า ลิง ลิง ผมจะต้องไปถึงแอตลาสให้ได้เมื่อกี้ก็ถึงแล้วแหละแต่ว่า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 กลับมาได้ไหมกลับมาทันหรือเปล่าไอ้ยับจะไม่ไปทันแล้วไม่ถึงอะดีอันเนี้ย เฮ้ย มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้ นะ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่า อ่า
เอา
เอ้ยแตงกวา
Two thousand years later.
โอ้กลับมาแล้ว ลาก่อนแอตลาสฉันไม่วิ่งไปทางนั้นแล้ว
เออเราเรา spoil กัน
โอเคจะไปทางที่ไม่สน
เทคนิคในการ distract ของ
The best revenge is not to be like your enemy.
แต่ผมชอบสำเนียงของ
เอ้ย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 
เชฟกับ ซันจิ
เอ้ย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  ไม่ไป ไม่เอาไม่ไปไม่ไป
ยอม
ไม่ไป บอกแล้วให้ไปแอตลาส มาเรื่องจบในไลฟ์ ลาก่อนแอตลาสฉันไม่วิ่งไปทางนั้นแล้วโอเคจะไปทางที่ไม่สน ตกแมว ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าวิวด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีแล้วมาเจอกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปค่ะ บาย